คุณผู้ชมครับล่าสุดทางคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้มีมติปลดพระอุปถากหรือว่าพระผู้ดูแลทั้งซ้ายและก็ขวาของหลวงปู่แสงเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นพระที่อยู่ในเหตุการณ์อื้อฉาวที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าดูแลหลวงปู่แสงอย่างไรแล้วก็มีการหาผลประโยชน์จากหลวงปู่แสงซึ่งวันนี้ยืนยันแล้วนะครับว่าท่านป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็อีกหลายๆโรค เป็นจำนวนมากดูแลท่านกันอย่างไร ในรายละเอียดเนี่ยนะฮะระบุเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าได้มีการปลดไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพระครูกมลวัฒนาทรนะครับ เป็นเจ้าคณะตำบลโพนเมืองน้อยเนี่ย ท่านบอกเลยนะครับว่าอาตมาไม่เห็นด้วยกับการที่มีพระ องครักษ์สองรูป ซ้ายขวามีพฤติกรรมเช่นนั้นควรจะมีความรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องหลวงปู่เพราะหลวงปู่อายุท่านมากแล้วนะจริงๆแล้วหลวงปู่อายุ104ปีนะอันนี้คือคนที่เขาอยู่วงในเนี่ยพระที่อยู่วงในเขาบอกว่าไม่ใช่แค่100นะ104ปีนะแล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอีกหลายโรคท่านหลงหลงลืมลืมดีแล้วที่มีการปลดองครักษ์ทั้งสองรูปแล้วแต่งตั้งขึ้นมาใหม่นะครับส่วนกรณีที่ทางวัดยังไม่ได้มีการจัดการเรื่องรับจ่ายเรื่องเงินทองอยากให้ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงมาช่วยแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องเงินต่างๆเนี่ยโดยด่วนนะครับโดยด่วน ปลดทุกคนเห็นด้วยนะแต่เอาจริงนะปลดอย่างเดียวมันก็ไม่จบคือ มันควรจะไปตรวจสอบด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีพฤติกรรม ในทางที่ไม่ดีหลอกใช้หลวงปู่แสงหรือไม่ไง นะครับมันต้องตรวจสอบคือเวลามันเกิดเรื่องอะไรในวงการสงฆ์เนี่ยนะครับ เวลาสึกแล้วปลดแล้วปาราชิกแล้ว ที่ผ่านมามันชอบจบไปเลยไงครับ มันทั้งที่มันเป็นการทุจริตเป็นการกระทำความผิดถ้ามันทำจริงนะ ถึงมีคนเรียกร้องไงว่าทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องสีกาจริงๆมันควรมีกฎหมายนะมีบทลงโทษ เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องหรือควรที่จะหนักกว่าซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าไปบวชแล้วก็เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาเพราะอะไรคุณผู้ชมครับ ผมเห็นคลิปของทนายเจมส์ที่เข้ามาแชร์เนี่ยโอ้โหคนดู เยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูนะ แต่มันก็มีนัยยะทนายเจมส์ไม่แน่ใจว่าไปเอามาจากไหนนะครับก็ขอบคุณเจ้าของภาพเข้าไปแต่ว่า คือหนึ่งก่อนเราจะเห็นความศรัทธาของญาติโยมที่พาลูกๆหลานๆไปกราบหลวงปู่แสงนะสองเราก็จะเห็นความเมตตาของหลวงปู่แสงที่มีต่อบรรดาศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมทั้งหลายที่ไปกราบไหว้แต่ ลูกศิษย์นี่แหละครับพระลูกศิษย์นี่แหละครับ ที่คอยคือหลวงปู่แสงเวลาท่านโยนเหรียญให้ แล้วญาติโยมก็จะถวายปัจจัยเอาเงินวางว่ากันง่ายๆแล้วพระที่อยู่รายล้อมเก็บเลยเก็บใหญ่เลยเก็บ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 เห็นไหมครับมันสะท้อนหรือมันบอกอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่าล่ะคุณผู้ชมคิดว่าให้ดูนะ นี่ทนายเจมส์ก็เอามาเผยแพร่ นะหยิบได้ไหม หลวงปู่แสงท่านรักท่านเมตตานะครับ นี่ คือเราก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ท่านทำอยู่นั้นเนี่ยนะครับท่าน ความรู้สึกนึกคิดของท่านเป็นอย่างไรนะครับเพราะท่านเป็นอัลไซเมอร์อย่าลืมนะครับเป็นมาตั้งแต่ปี 40 นะครับลูกศิษย์ก็จะเอาเหรียญใส่มือของหลวงปู่แสงหลวงปู่แสงก็จะยื่นบ้างโยนบ้างนะครับเป็นเหรียญ เห็นไหมแล้วญาติโยมก็เอาปัจจัยวาง นะเอาปัจจัยถวาย เอาปัจจัยถวาย แล้วลูกศิษย์ก็หยิบเลยเนี่ยเงินสดแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับคือไม่รู้ว่ากี่บาท นะหยิบไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆพระลูกศิษย์เหล่านี้เนี่ยนะครับที่อยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ยนอกเหนือจากจะปลดแล้วเนี่ยต้องเอามาสอบด้วยต้องไปดูในรายละเอียดย้อนหลังด้วย ใครจะไปรู้ครับถ้าพูดในทางเลวร้ายเอาไว้ก่อนนะ ตั้งคำถามนะไม่ได้กล่าวหาป่านนี้อาจจะร่ำรวยกันเป็นแถวๆแล้วก็ได้เอาเงินไปใช้ขนาดไหนหรือถ้าไม่ได้ทำมันก็ต้องมีหลักฐานแจกแจงออกมาไม่ใช่แค่ปลดอย่างเดียวใช่หรือไม่ครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยสื่อชาวบ้านนะครับ ชุด150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะฮะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นอ่ะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดี ให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ แพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ ด้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ